ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ผมนะครับช่อง แดนนี่ เอฟ เอฟ นะครับวันนี้ผมจะมาสอนแต่งตัวแนว FiveM Ep ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับห่างหายจาก YouTube ไปนานเลยเนาะ โอเคครับขั้นแรกกด เอฟ แปด นะ ก็จะทรงผมครั้งนี้นะครับ ทรงผมนะครับผมจะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่า ทรงผมผมจะเอาเป็น อันนี้ผมไปลงมัดมานะครับ ทรงผมผมจะเอาเป็น สามสิบเอ็ดเห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะครับ จะเอาเป็น ผมจะเอาเป็นสามสิบเอ็ดนะครับทรงผม ทรงผมสามสิบเอ็ดนะครับผมไปลงมานะก็ จะเป็น Head Feature นะครับ คือตรงนั้นสีผมจะเอาเป็น ยี่สิบแปด นะครับ จะได้เป็นสีผม FiveM แบบนี้ นี่เห็นไหม จะได้เป็นสีผม FiveM แบบนี้นะครับ แล้วก็ตา มันจะ น่าจะไม่ค่อยเห็นตา ตามันจะเอาเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ อันที่แปดโอเค ไปดูที่ ตัวแก้มนะครับ ผมจะเอาเป็นฟูเนาะ จะคืออันแรกเลยเลยนะ อันนี้คือไม่มีใช่ไหม ก็เอาเป็นฟู แล้วก็จะเอาเป็นห้าสิบสองนะครับก็คือแป้งนั่นแหละเออ ต่อมาก็ skin คอมเตะอะไรนี่แหละ ก็จะเอาเป็นไอตัว A นะฮะ ไอตัวที่มันมีตรงจมูกนั่นแหละ เออ นะทุกคนน่าจะเห็นนะ จะเป็นตรงจมูกนะครับ โอเค ต่อมาก็ตัวลิปสติกนะฮะ ก็จะเอาเป็น ไอโคก้าเหมือนเดิมมันแหละผมอ่านไม่ออกนะครับ ก็เอาจะเป็นอันที่สองหรือไม่ก็ ก็อันที่สองนั่นแหละเออ แล้วก็อันนี้เป็น ประมาณหกร้อยเก้าสิบนะครับ ไอ้ไอ้นั่นที่ผมเห็น โอเค ตรงนี้ครบแล้ว หลังจากนั้นเราไปดูที่ Assassin Assassin นะ ไปดูที่หมวก หมวกผมเอาเป็นสิบห้านะครับหมวกสิบห้า โอเค แว่นตานี่ผมไปลงมดมามันก็จะอยู่อันที่ยี่สิบสี่นะ มีสีน้ำตาลแล้วก็นี่สีนี้แหละ ผมจะเอาไปสีดำนะฮะ ต้มหูมันจะเป็นอันที่ห้าเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวละส่วนอันนี้ ทุกคนเฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะพี่ มันคือนาฬิกานะครับ แต่มันคือนาฬิกา แต่ผมไม่เอานะฮะโอเค ออกจากนั้นเสื้อ เราไปดูที่เสื้อ ซึ่งผมเอาเป็นร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ประมาณนี้ เสื้อเป็นร้อยหกสิบแปดแล้วก็ เสื้อด้านในก็คือทีเชิ้ตนั่นแหละ เป็นอันที่สี่นะครับ หรือไม่ทุกคนก็เอาเป็นคอเต่าก็ได้เนาะ นะเอาเป็นคอเต่านะครับ นี่ ประมาณนี้ นะครับกางเกง เกงยี่สิบสี่นะครับ ไอตัวแขนก็เป็นยี่สิบสอง รองเท้าสี่นะครับโอเค มันก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ อ่าหล่อๆแบบนี้เลย เห็นไหม จะได้แบบหล่อๆแบบนี้นะครับ ยิงแม่งดีไหมวะ โหก่อนโหก่อน อ่าไม่ไปหนึ่งสองหนึ่งศพหนึ่งศพ แขน แขน สองศพ สามเอ้ยยังไม่ตาย สามศพ สี่ศพ ห้าศพ หกศพ ไม่ได้แดกเลย โอเคครับก็ อาจจะไม่มีอะไรมากละ จิงโจ้ อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากละก็จะเล่นแบบชิวๆแล้ว ให้คลิปมันได้สักห้านาทีนะ เอาคลิปมันได้สักห้านาทีเอ้ย หาอะไร สงสัยนี่มันอยากตายนะฮะผมต้องจัดการ ตาย ด่าใครด่าใครไม่รู้เรื่องเลยดูดีๆด้วยว่าด่าใครด่าใคร นี่ตายแล้ว ขอรถนะเพื่อน เราไปหนีตำรวจ ไปแล้วล่ะ เฮ้ยมันโอ้ ตายแล้วจ้า เอ้ยมอไซค์ว่ะ เจ๊เอามาขับเล่นก็ได้ ผมไม่ลงมอดมอไซค์แล้วนะผมไป ลบเกมแล้วก็โหลดใหม่หมดเลยนะครับก็มันอาจจะไม่มีมอดมอไซค์แล้ว ที่ผมลบแล้วโหลดใหม่นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยากไปโหลด Red Dead ทู แต่ว่าใช่ครับสเปคผมไม่ถึงฮะโหลดไม่ได้เสียดายมากเลย มอไซค์มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะ มอไซค์ที่อะไรล่ะ เอานี่เลย โอ้ยเหี้ยไม่เอาแล้ว เอาอะไรดีอ่ะ เอานี่ละ นี่นี่นี่อันนี้พอได้อยู่ รถเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรยกล้อมันเนี่ยเออ เอาไปแต่งก่อนวะ นี่แต่งมันอยู่ไหน มันจะมีอู่รถเนี่ยนี่นี่นี่ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู่แต่งรถกูอยู่ไหนวะนี่นี่น่าจะใช่ น่าจะใช่นี่นะครับ ไปเลย let's go มาตะ กูไม่มาร์กอะ เออไปอู่แต่งรถ ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งนู้นเนาะโอเคเออ โอเคไปฝั่งนี้ เราไปแต่งรถแล้วก็จบเกมด้วย แล้วก็ไปคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าก็คลิปมันไม่ได้ลงมานานแล้ว เออ เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้โหรถเลย แล้วกูก็ไปด้วย ทำไมผิดอ่ะ ยกล้อต่อหน้าตำรวจอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย เกือบ เกือบแล้ว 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 มันมีหน่วงอยู่นะ มันก็เป็นธรรมดาเลย โอ้โห ฝนตกอีกโคตรไม่ชอบเลย เดี๋ยวนะ ผมปรับเปลี่ยน weather ก่อน ฝนตกมันกินสเปคมาก นี่เธอ เวเธอร์ อืม ไอ้เหี้ยไม่กินสเปคจัดเลยเวทอะไร อ้าว ยังไม่ใช่โอแต่งรถไอ้ชิบหาย เข้าบ้าน อ่ะ เอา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  โอ้ยช่างเหอะสำหรับที่นี้ก็ขอลาก่อนสวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยวผมไปแล้วนะ ยังไง นะพุ่ง